กราบสวัสดีพี่น้องคริสตชน และมิตรรักแฟนรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกท่านนะครับผมสัปดาห์นี้นะครับผมทุกท่านเป็นสัปดาห์ที่เราเริ่มเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นการเตรียมรับเสด็จพระองค์จะทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับผมนั่นหมายความว่าอีก4สัปดาห์เท่านั้นนะครับผมเราจะฉลองคริสต์มาสกันแล้วครับและพระวาจาของพระเจ้าในอาทิตย์นี้นะครับผมจะมีเนื้อหาที่เชิญชวนพวกเรานะครับในการเตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับและในพระคัมภีร์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าจงระวัง จงตื่นเฝ้านะครับผมนี่เป็นการแสดงหรือสะท้อนให้เห็นว่าเราควรที่จะมีท่าทีอย่างไรในการที่จะเตรียมพร้อมที่จะรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าลงมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้นะครับผมซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระองค์จะมาเวลาไหนเราไม่อาจทราบได้เลยนะครับแต่เรามีหน้าที่ที่จะเตรียมตัวนะครับให้พร้อมเพื่อที่ว่าพระองค์เสด็จลงมาแล้วเราจะได้ไม่เหมือนกับผู้รับใช้ที่พอนายมาปั๊บก็ไม่ได้เปิดประตูต้อนรับไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้ปฏิบัติรับใช้เจ้านายอย่างดีนั่นเองนะครับ ครับผม และเพื่อให้เราเข้าใจนะครับผมในเรื่องของการเตรียมตัวอย่างดีผมมีนิทานมาเล่าให้ฟังนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้านนะครับผมของประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมซึ่งก็จะช่วยให้เราเข้าใจในเรื่องนี้อย่างดีนะครับ ก็ยังมีนกวิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะครับสวยงามมาก นกตัวนี้นะครับสามารถร้องเพลงได้7เพลงนะครับผม แล้วก็เป็นนกที่สามารถที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยให้หายได้ภายในพริบตาเลยนะครับ เมื่อร้องเพลงครบ7เพลงแล้วคนที่ได้ฟังคนที่ได้ยินบทเพลงต่างๆจะพากันหลับไหลหมดเลยนะครับ และเมื่อนกตัวนี้ร้องเพลงครบแล้ว ก็จะถ่ายมูลลงมา ถ้ามูลของนกตัวนี้ตกลงไปที่สิ่งมีชีวิตใดนะครับสิ่งมีชีวิตนั้นจะกลายเป็นหินทันทีครับผม และแน่นอนครับยังมีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่งพระองค์ทรงประชวรหนักมากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่มีหมอหลวงไม่มีนายแพทย์คนใดที่จะสามารถถวายการรักษาพระองค์ได้ เมื่อพระองค์ได้ยินเรื่องนกแสนสวยตัวนี้เนี่ย ก็มีความหวังทันทีไม่ใช่เฉพาะพระองค์แต่ข้าราชบริพารทั้งหมด รวมไปถึงบรรดาพระโอรสบรรดาลูกๆของพระองค์ก็มีความหวังและมีความยินดี พระโอรสของพระองค์มี3พระองค์ อาสาที่จะไปนำนกตัวนี้มาเพื่อรักษาพระราชบิดาของตนให้ได้ พระโอรสองค์แรกนะครับองค์โตก็ได้เดินทางเพื่อที่จะตามหานกตัวนั้นเดินทางไปเรื่อยๆตามป่าตามเขาขึ้นเขาลงห้วยไปตามถิ่นทุรกันดารต่างๆด้วยความเหนื่อยล้านะครับจึงไปนั่งพักอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแต่พระองค์ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้ที่นกวิเศษตัวนั้นอาศัยอยู่นะครับ และด้วยสัญชาตญาณนกตัวนั้นก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และได้เริ่มร้องเพลง เมื่อเริ่มบทเพลงแรกเท่านั้นนะครับผมพระราชโอรสองค์โตนะครับองค์แรกที่ไปหาด้วยความเหนื่อยล้าและบวกกับเสียงเพลงที่ไพเราะ หลับครับ หลับไปเลยไม่ครบ7เพลงและเมื่อนกร้องครบ7เพลงแล้วก็ถ่ายมูลลงมาถูกพระโอรสองค์โตกลายเป็นหินครับผมพระราชายังคงประชวรและมีท่าทีจะหนักมากขึ้นเรื่อยๆพระโอรสองค์ที่2จึงอาสาออกติดตามพี่ชายไปเพื่อตามหานกตัวนั้นอีกครั้งแต่อนิจจาประสบชะตากรรมเดียวกับพี่ชายนะครับผมก็เลยกลายเป็นหินกันอยู่ที่นั่นเองด้วยความร้อนใจพระราชาจึงได้สั่งพระราชโอรสองค์เล็กให้ออกติดตามไปด้วยพระราชโอรสองค์เล็กก็ได้เดินติดตามเพื่อที่จะไปตามหานกตัวนั้นและไปตามพี่ๆกลับมาพระโอรสองค์น้อยก็ได้เดินทางไปเพื่อที่จะติดตามหานกตัวนั้นและพี่ชายทั้งสองของตนจนมาเจอกับผู้วิเศษผู้วิเศษท่านนี้ก็เลยได้ถามไถ่ว่าจะไปไหนจะทำอะไรเมื่อได้ฟังเจตจำนงแล้วผู้วิเศษองค์นี้ก็เลยมอบของวิเศษให้เป็นเชือกทองคำแล้วก็มีมีดแล้วก็มีมะนาว1ลูกแล้วก็บอกวิธีจับนกตัวนั้นให้ด้วยและเมื่อพระราชโอรสองค์เล็กนี้ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นแล้วก็ได้มองเห็นนกแล้วล่ะแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นกตัวนี้เนี่ยก็เลยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับผมแล้วก็เริ่มร้องเพลงอีกครั้งเมื่อบทเพลงแรกเริ่มขึ้นพระราชโอรสองค์น้อยของเราได้เอามีดนะครับกรีดไปที่มือนะครับผมแล้วก็เอามะนาวน้ำมะนาวบีบลงไปเกิดความเจ็บปวดแสบปวดร้อนเป็นอย่างยิ่งแน่นอนไม่หลับครับทำอย่างนี้จนครบทั้งหมด7เพลงครับผมแผลนี่เต็มเลยล่ะและนกได้ถ่ายมูลลงมาก็ไม่โดนพระองค์เพราะพระองค์ไม่ได้หลับเมื่อนกถ่ายมูลเสร็จแล้วนกตัวนี้ก็จะหลับแล้วพระราชโอรสองค์น้อยคนนี้ก็สามารถที่จะเอาเชือกทองคำไปจับแล้วก็นำมาที่พระราชวังได้นั่นเองเพื่อที่จะช่วยเหลือพระราชบิดาของตนให้พ้นจากอาการพระประชวรนั่นเองครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าพระศาสนาจักรเชิญชวนให้เราได้รู้จักถึงการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าลงมาบังเกิด ในจิตใจของเราการฉลองคริสต์มาสในแต่ละปีนั้นเราจะสังเกตว่าเราอาจจะเพลิดเพลินกับการสนุกสนานการมอบของขวัญหรือสิ่งต่างๆการประดับประดาการประดับไฟแสงสีเสียงอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราจะเหมือนกับองค์ชายสององค์แรกที่หลงไปกับแสงสีเสียงต่างๆจนทำให้ตนเองนั้นได้กลายเป็นหินไปเราต้องเป็นเหมือนองค์ชายองค์เล็กที่ได้ติดมีดกับมะนาวเอาไว้ เพื่อที่ว่าตนเองจะได้ไม่หลงไปกับแสงสีเสียงนั้นมีดกับมะนาวในชีวิตของเราคือการถ่อมตนการรู้จักบังคับตนเองการเสียสละและการพีกรรมภาวนาต่างๆนั่นเองครับ พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้จากพระวรสารโดยท่านนบุญมาระโกบทที่ 13 ข้อ 33 ถึง 37 พระเยซูเจ้าได้เตือนสานุศิษย์ของพระองค์นะบอกว่า จงระวังและจงตื่นเฝ้าเถิดซึ่งเป็นการเตือนพวกเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเราจะหลงไปกับความสะดวกสบายในฝ่ายโลกถ้าเช่นนั้นเราก็จะไม่มีการเตรียมตัวหรือระวังใดๆทั้งสิ้นเลยแต่การเตรียมตัวและระวังของเรานั้นทำได้โดยการที่หลีกหนีบาปการเสียสละการอุทิศตนบำเพ็ญภาวนาต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้จิตใจของเราชีวิตและร่างกายของเรานั้นบริสุทธิ์เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้าลงมาบังเกิดในจิตใจของเรานั่นเองครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมตัว และระวังอย่างที่พระเยซูเจ้าได้ทรงเตือนเราไว้ เราต้องพยายามต่อสู้อย่างหนัก เราต้องพยายามต่อสู้กับพยศชั่ว กับบาปต้น7ประการ โลภอาหารโมโหอิจฉาจองหองตานีอะไรพวกนี้ที่เราได้รับรู้กันอยู่แล้ว เพื่อที่จะเตรียมวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์รับพระองค์ลงมาบังเกิด และแน่นอนครับ ช่วงเวลานี้เราจะได้ยินคำว่ารอคอยกันเป็นอย่างยิ่ง การรอคอยแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกันเช่นกันครับ บางคนรอคอยนาน บางคนรอคอยแป๊บเดียว ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันไป บางคนนะครับให้คุณค่าให้ความหมายกับผลสำเร็จหรือผลลัพธ์ของการรอคอย มากกว่าระยะทางในช่วงเวลาที่กำลังรอคอยนั้นอยู่เสียอีก หลายๆ คนรอคอยให้คนอื่นมาทำดีกับตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะมาทำดีกับเราหรือเปล่า แต่สิ่งที่เราทำได้ในช่วงเวลาที่เรารอคอยนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำดีกับเขาก่อนได้เลย หรือเราสามารถที่จะตระเตรียมสิ่งต่างๆ เพื่อที่ว่าจะเตรียมพร้อมที่จะให้เขานั้นมาทำดีกับเรา หลายๆคนนะครับผมรอคอยให้เขานั้นมาคืนดีเรา ให้เขานั้นได้ให้อภัยเรา แต่ในระหว่างทางเราไม่ทำอะไรเลย และก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาคืนดีหรือมาให้อภัยเราหรือเปล่า แน่นอนครับระยะทางที่ว่านี้เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง เราสามารถที่จะให้อภัยเขาก่อนได้ เราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตนเอง เพื่อที่ว่าจะให้เขานั้นมาให้อภัยเราได้ นี่คือสิ่งที่เราทำได้ครับ แน่นอนครับหลายคนรอคอยที่จะให้คนอื่นมารักเรา การรอคอยคนอื่นมารักนี่เป็นอะไรที่ทรมานมากนะครับผมแต่ว่าในระยะทางของเราเนี่ยเราสามารถที่จะแสดงออกให้เขารู้ว่าเรารักเขา สามารถที่จะแสดงออกให้เขารู้ได้ว่าสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราทำเพื่อเขา ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ออกมาเขาจะรักหรือไม่รักนั่นก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราจะไม่นึกเสียใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมานั้น เราไม่ได้เสียดายเลยในช่วงเวลาแห่งการรอคอยที่ผ่านมา และแน่นอนครับ การที่พระเยซูเจ้าจะเสด็จลงมา เราได้เตรียมตัวของเราอย่างไรบ้าง ช่วงเวลาแห่งการรอคอยนี้ เราจะสามารถทำอะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง เราจะสามารถทำอะไรเพื่อเป็นของขวัญให้แก่พระองค์ได้บ้าง ดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกข้อตั้งใจสักอย่างหนึ่งเพื่อที่พระองค์ลงมาแล้ว เราสามารถที่จะบอกพระองค์ได้ว่าพระองค์ครับ นี่คือของขวัญที่ผมตั้งใจทำให้พระองค์ในช่วงเวลาที่ผมรอคอยพระองค์กลับมา และสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ผมได้เตรียมตัวเตรียมใจดังที่พระวรสารได้บอกนะครับ จงตื่นเฝ้าและระวัง อย่าไปอินกับบทเพลงมากนะครับ ที่บอกว่าถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก แต่นี่พระเยซูเจ้าเราต้องเตรียมตัวเราเอง เพื่อที่จะบอกพระองค์ว่าเราเป็นของขวัญให้ เพื่อที่พระองค์จะได้รู้ว่าเรานั้นรักพระองค์ครับ สวัสดีครับ